สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูเกี๊ยวซ่าหมูซอสโคชูจังครับ เป็นเมนูที่มีขายอยู่ในเซเว่นนะครับ daddy ซื้อมาทานแล้วแปลกดีอร่อยดีนะครับ ก็เลยลองนำมาประยุกต์ลองนำมาแกะสูตรดูนะครับ ปรากฏว่าอร่อยลงตัวนะครับ ก็เลยอยากจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองไปทำทานทำขายกันดูนะครับ ตัวเกี๊ยวของเราเนี่ยมีความเหนียวนุ่ม เนื้อข้างในเนี่ยก็นุ่มเด้งอร่อยนะครับ เป็นสูตรที่เราทำกันมาหลายรอบแล้วนะครับ ส่วนซอสโคชูจังนะครับ ก็มีความหวานอมเปรี้ยว แล้วก็มีความเผ็ดนิดๆนะครับ แล้วก็มีความหอมของพริกโคชูจังด้วยนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยลงตัวมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของเกี๊ยวซ่านะครับ เราใช้ผักกาดขาว 200 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา หมูบด 300 กรัม แผ่นเกี๊ยว daddy ซื้อมาจากแมคโครนะครับ ประมาณ 70 กว่าบาทครับ ต่อไปเป็นต้นหอมซอยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ขิงบดละเอียด 1 ช้อนชา กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา ซอสโชยุ 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปในส่วนของซอสเกาหลีโคชูจังนะครับ เราใช้น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 5 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกโคชูจัง 1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็จะนำผักกาดขาวมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนครับ วันนี้ daddy จะใช้เป็นผักกาดขาวนะครับ บางคนจะใช้เป็นกะหล่ำปลีก็ได้นะครับ แต่ตัวผักกาดขาวเนี่ยมันจะไม่เหม็นเขียวนะครับ แล้วก็ช่วยให้เนื้อหมูของเราเนี่ยมีความหวานและก็นุ่มขึ้นด้วยครับ นี่นะครับ พอเราสับละเอียดแบบนี้แล้วเราก็นำมาใส่อ่างผสมครับจากนั้นเราก็นำเกลือประมาณ 1 ช้อนชามาโรยให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าสักเล็กน้อย เพื่อนๆไม่ต้องขยำนะครับ เราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 10 นาที ตัวเกลือเนี่ยมันจะไปช่วยรีดน้ำออกจากผักกาดขาวได้ง่ายขึ้นครับ พอครบ 10 นาทีเราก็นำมาบีบเอาน้ำออกนะครับ จะใช้มือบีบก็ได้ หรือจะใช้ผ้าขาวบางบีบแบบ daddy ก็ได้นะครับ เราก็จะได้แต่เนื้อผักกาดขาวแบบนี้เอามาผสมกับไส้หมูได้เลยครับนี่นะครับ พอเราบีบน้ำออกแล้วเราก็จะได้เนื้อผักกาดขาวแห้งๆแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเนื้อหมูบดมาผสมกับผักกาดขาวครับ ตามด้วยซอสหอยนางรม น้ำมันงา ซอสโชยุ น้ำตาลทราย ขิงบดละเอียด กระเทียมสับ พริกไทยป่น จากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้เราขยำแรงๆได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการนวดหมูให้มันนุ่มเด้งไปในตัวด้วยเลยนะครับ เราจะนวดหมูแบบนี้ประมาณ 5 นาทีนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมมันเข้ากัน แล้วก็เนื้อหมูเนี่ยจะได้เหนียวขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับ พอครบ 5 นาทีแล้วเราก็จะใส่แป้งมันลงไปครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปครับ พอเราใส่ต้นหอมซอยแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องนวดเยอะแล้วนะครับ พอต้นหอมเข้ากันดีแล้วเราก็พักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีครับ ระหว่างรอเราจะมาเตรียมซึ้งสำหรับนึ่งเกี๊ยวกันนะครับ วันนี้ daddy ใช้ใบตองนำมากรีดให้เป็นเส้นแบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะมาลองที่ซึ้งไม่ให้ตัวเกี๊ยวเนี่ยมันโดนไอน้ำโดยตรงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเกี๊ยวมันจะแฉะได้นะครับ นี่นะครับ พอเรากรีดเสร็จแล้วเราก็นำมาวางรองบนซึ้งนะครับ จากนั้นเราก็ทาด้วยน้ำมันพืชเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เกี๊ยวเนี่ยมันติดกับตัวใบตองนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำเกี๊ยวมาห่อได้เลยครับ วันนี้ daddy ใช้แผ่นเกี๊ยวซ่านะครับ ซื้อมาจากแมคโคร ตัวนี้ก็จะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็ห่อง่ายมากเลยนะครับ เวลานึ่งเสร็จแล้วตัวเกี๊ยวมันก็ไม่แตกด้วยนะครับ วิธีการก็คือเรานำแผ่นเกี๊ยววางบนมือนะครับ จากนั้นเราก็ตักไส้หมูสับประมาณครึ่งช้อนแกงใส่ลงไปนะครับ แล้วเราก็นำน้ำเปล่าทาให้รอบเลยนะครับ ตัวเกี๊ยวจะได้ติดกันแน่นขึ้นครับ เสร็จแล้วเราก็พับจีบด้านบน1จีบนะครับ แล้วก็ติดขอบให้แน่นงอสักเล็กน้อยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็พับไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเลยนะครับ ในหมู1สูตรเนี่ยเราจะทำเกี๊ยวซ่าได้ทั้งหมดประมาณ 30-35 ชิ้น แล้วแต่ว่าหมูที่เราใส่เนี่ยใส่มากใส่น้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตั้งซึ้งให้เดือดนะครับ จากนั้นเราก็นำเกี๊ยวลงไปนึ่งได้เลยครับ daddy จะนึ่งด้วยไฟแรงใช้เวลานึ่งประมาณ 15 นาทีครับ ระหว่างรอเกี๊ยวสุกเราก็จะมาทำซอสโคชูจังกันครับ อย่างแรกเราใส่พริกโคชูจังลงไปในอ่างผสม ตามด้วยซอสมะเขือเทศ ต่อไปก็เป็นซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย น้ำเปล่า จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายเนี่ยละลายเข้ากันเลยนะครับเราก็จะได้น้ำจิ้มซอสโคชูจังสำหรับจิ้มเกี๊ยวแล้วนะครับสูตรนี้น้ำจิ้มจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆของพริกโคชูจังนะครับตัวพริกโคชูจังเนี่ยก็จะให้ความหอมนะครับแล้วก็รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยครับพอเรานึ่งประมาณ15นาทีนะครับเกี๊ยวของเราก็สุกเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปเราจะนำน้ำมันพืชหรือน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับมาทาที่เกี๊ยวเล็กน้อยเพื่อให้เกี๊ยวเนี่ยมันเงาสวยแล้วก็ไม่แห้งด้วยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเกี๊ยวซ่าหมูซอสโคชูจังครับเวลาเราจัดจานเสิร์ฟเราก็เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซอสโคชูจังนะครับตัวเกี๊ยวเนี่ยมีความเหนียวนุ่มนะครับส่วนไส้เนี่ยก็นุ่มเด้งแล้วก็มีความหอมของน้ำมันงาด้วยนะครับทานคู่กับซอสโคชูจังแล้วอร่อยเข้ากันลงตัวมากๆเลยครับเพื่อนๆลองไปทำทานทำขายกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ